แค่เราปฏิเสธไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก และเราเตรียมพร้อมจะขอลาออกจากยูเนสโก มึงไม่ต้องไปสนใจไปเลย แล้วถ้าวันหนึ่งฝรั่งมันบ้าๆบอๆขึ้นมาแล้วมันบอกไม่ใช่ของคนไทย เป็นของคนอื่นขึ้นมานะมึงจะฟังมันไหม ถ้าเราสร้างศูนย์การเรียนรู้นะครับ มรดกโลกทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พอเราสร้างเสร็จเราสร้างศูนย์ปฏิบัติการ เก็บรักษาการเรียนรู้ต่างๆ เราไทยเราจะเป็นจุดศูนย์กลาง อีกหน่อยเราก็เป็นประเทศที่แล้วเหมือนกับเราเราก่อตั้งอาเซียนก็จะเหมือนกัน ต่อไปนี้เราเป็นคนกำหนดชะตาทางด้านอาเซียนทั้งหมดในหลาย ๆ ประเทศ มึงตัดตอนเขมรออกได้เลย แค่นี้เองเขมรมันก็จะไม่เหลือวัฒนธรรมไม่เหลือร่องรอยประวัติศาสตร์อะไร แล้วถ้าเขมรอยากมีให้มันไปออกแบบแคมป์คนงานมา ให้มันไปเขียนแบบแคมป์คนงาน แล้วก็ให้มันเอามาตั้งเอาไว้ บอกเขมรมึงมีดีอย่างเดียวคือพวกมึงมาจากแคมป์คนงาน เท่านั้นเอง และที่สำคัญเราจะไม่เชิญมันเข้าร่วมด้วย ปฏิเสธหมดอะไรที่เป็นเขมรเราเลิกหมดและหลาย ๆ ประเทศก็จะเกรงใจเราก็จะรู้จักเราและเกรงใจเรามากขึ้น อย่าปล่อยให้ไอยูเนสโกแม่งนะมีปัญญามาบีบให้พวกเราต้องยอมรับว่าชุดนี้เป็นของเขมรชุดนั้นเป็นของเขมรและพวกฝรั่งเศสมันก็พวกเดียวกันทั้งนั้นนะขนมครกอย่างเงี้ยขนมครกเราแม่งไปชนะเลิศ ชนะเลิศลำดับที่สี่อาหารประเภทแพนเค้กระดับโลกพอมีชื่อไทยแลนด์ในลำดับที่สี่เขมรบอกไม่ยอมเขมรไปประท้วงที่อิตาลีอิตาลีแม่งสั่งงั้นมึงทำให้กูดูหน่อยดิเขมรทำไม่เป็นเขมรทำขนมครกไม่ได้แล้วไปใส่เส้นมะพร้าวหนาเท่านิ้วก้อยลงไปขนมครกแล้วก็มีน้ำพริกน้ำพริกพริกป่นพริกน้ำส้มแล้วก็มีเกลือแล้วให้ขนมครกให้ฝรั่งกินฝรั่งเข้าไปแดกเสร็จบอกจะบ้วนให้หมาหมาแม่งอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย ฝรั่งรู้ทันทีเลยว่าหมาไม่แดกแล้วลองบ้วนเข้าไปแล้วโดนกัดเลยเขายังถามว่าฮัลโหล you นี่ what อ๋อ ฮามอกไม่ใช่ฮอมกเลยครับ no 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 ฮอมกฮามอกถ้าฮอมกนี่ you เดินนะอีกสองสามเก้า food ไทยฮอมกมี แล้วเนี่ยอ่ะนี่ฮามอกขนมครกบ้านมึงจิ้มพริกน้ำส้มถ้าคุณยืนการอยู่บนหลักการของคุณเองนะไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้ อย่างน้อยก็มังกรก็บินวนไปวนมาอย่างน้อยหมีขาวก็ยังเดินเพ่นพ่านไปเพ่นพ่านมายาอินทรีทำอะไรไม่ได้ เพราะอย่าลืมนะแผลสหรัฐก็มีทั่วโลกวันนี้ศัตรูสหรัฐก็เต็มพืชไปหมดอย่าไปแคร์ครับบางครั้งเราต้องเอาประโยชน์เข้าประเทศตัวเองอย่าไปสนคำพูดถ้าชีวิตคุณนะฟังเอาไว้นะทุกคนเลยนะถ้าชีวิตคือทุกคนนะแม่งมีปัญหาทางชีวิตหมดแต่ถ้าเรามีปัญหาแล้วแล้วเราสืบไปแคร์คำคนนะคุณจะใช้ชีวิตไม่ได้เลย คุณแม่งจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าเลยแล้วพอเป็นโรคซึมเศร้านานๆแม่งจะกลายเป็นออทิสติกกลายเป็นคนบ้านั่งน้ำลายยืดเล่นขี้เล่นเยี่ยวฉะนั้นอย่าไปแคร์ถ้านักการเมืองเห็นประโยชน์ของชาติบ้านเมืองมามากกว่าเห็นประโยชน์ของตัวเองดูนักการเมืองบางคนที่เตรียมจะถูกยึดทรัพย์ให้ดีดูเป็นตัวอย่างเอาไว้วันนี้แค่คนนั้นนะวันหน้าอาจจะทั้งครอบครัวและผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะสาวไปถึงทั้งครอบครัวจะไม่เหลืออะไรแม้แต่เก้เดียวเลยสุดท้ายก็จะพากันหนีหมดเชื่อผมได้เลยเพราะเขาตั้งใจจะเอากันอย่างนั้นอยู่แล้ววันที่คุณมียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจวาสนาบารมีเปี่ยมล้นจนประชาชนเทิดทูนคุณเป็นเทวดามาเกิดเนี่ยนะถึงคราวแล้ววันนี้ที่คุณต้องจ่าย เพราะทุกการกระทำมันมีราคาที่ต้องจ่ายและที่สำคัญถ้าอนุทินมีจุดยืนอย่างมั่นคงแน่วแน่เห็นประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้งเหมือนคุณสจี ผมบอกได้เลยนะประเทศไทยไม่เคยกลัวอเมริกาเลย อะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองเอาไว้ก่อนแล้วต้องเจรจากันอย่างรอบคอบดูบทเรียนอาเซียนเป็นตัวอย่างอาจารย์ถนัดคอมันตั้งอาเซียนขึ้นมาเพื่อปกป้องประเทศอาเซียนด้วยกันเองทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจกลายเป็นว่าไปไปมามาอาเซียนมาทำร้ายประเทศไทยในฐานะผู้ก่อตั้งนี่คือบทเรียนสำคัญและไม่ต้องไปนั่งถอดบทเรียนให้มันเสียเวลานั่งดูแค่นี้ก็รู้หมดแล้ว วันนี้ประเทศไทยกับเขมรจะจบหรือไม่จบอยู่ที่กองทัพภาคที่หนึ่งหลายคนไม่ได้ไปมองตรงนั้นหลายคนไปมองแค่บ้านหนองจานหนองย่าแก้วเราต้องการทำลายปอยเปตเพราะมันคือที่ทำงานของ call center และสแกมเมอร์และเป็นเรื่องนโยบายของสหรัฐอเมริกาด้วยที่จะปราบสแกมเมอร์ไม่ต้องห่วงครับยิงแม่งเข้าไปก่อนถ้าไม่คิดจะยิงก็เอารถถังกลับค่าย อย่าไปจอดไว้เลยรถพังเปล่าๆจริงไหมครับวันวันมึงมึงก็ต้องมานั่งสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อวอร์มเครื่อง แต่ถ้าคิดจะทำยิงใส่เข้าไปเลยและกระสุนนัดแรกมึงจะปิดตำนานเขมรเลยกูจะบอกให้ไอ้ฮุนเซนฮุนมันเด็ดถอยกรูดเลยและที่สำคัญถ้าข่าวนี้ แต่ถ้าข่าวนี้เป็นไปตามที่ผมคิดนะแล้วเขมรแม่งขอเจรจาเมื่อไหร่นะไอ้เตียบันมึงเตรียมล้างมือเตรียมตัดชุดเลยจริง กูว่าเขาเอาเขาเปลี่ยนแน่เขาไม่เอาไว้แล้วไอ้นักเขมรเขาไม่เอาไว้เลยเพราะยิ่งถ้าทำสงครามยิ่งถ้าทะเลาะกับไทยธุรกิจจีนมันก็พังไปด้วยธุรกิจจีนพังไปด้วยวันนี้การส่งออกของเขมรแทบจะส่งออกอะไรไม่ได้อีกแล้วแล้วโรงงานจีนมีเป็นพันอยู่ในนั้นประเทศเล็กๆแต่มีโรงงานเป็นร้อยเป็นพันของจีนนี่ยังไม่รวมญี่ปุ่นยังไม่รวมต่างประเทศอย่างพวกอังกฤษอะไรพวกนี้มันอยู่ในนั้นเนี่ยธนาคารก็ไล่เจ๊งกันไปทีละแถบทีละแถบจ่อคิวเจ๊งกันหมดแล้ววันนี้คุณคิดว่าถ้าเกิดว่าฮุนเซนเนี่ยมาลบกับไทยแล้วแพ้อีกรอบหนึ่งคุณคิดว่ารอบหน้ามันจะไม่เกิดเหรอการเจรจาจะไม่เกิดผลไทยต้องยืนยันอย่างเดียวว่าไม่ขอเจรจาจะคุยก็ต่อเมื่อมึงต้องยอมรับให้ได้หนึ่งต่อห้าหมื่นแล้วมาคุยกัน คนชนะเป็นคนกำหนดเกมที่ผ่านมาเราชนะแต่เราไม่ได้เป็นคนกำหนดเกมเราไปยอมรับไปยอมรับกับสหรัฐจีนเข้ามาขอไก่เกลี่ยเป็นคนกลางเราก็ปฏิเสธในสมัยรัฐบาลอุ้งอิงปฏิเสธจีนไปไม่เอาสุดท้ายไปเอาอเมริกาแล้วเป็นยังไงครับ ได้อเมริกามาเป็นพยานแล้วคุณได้อะไรบ้างนอกจากคุณจะไม่ได้อะไรแล้วคุณยังจะเสียแร่ rare earth ไปอีกทั้งทั้งที่ประเทศไทยมีแร่ rare earth คนที่มีแร่หายากประเทศนั้นย่อมจะเป็นมหาอำนาจประเทศไทยแม่งมีแต่แม่งก็เหมือนหมาตัวหนึ่งที่โดนเขมรเหยียบหน้าที่โดนมาเลเซียกระทืบที่โดนอเมริกาขย้ำไม่ได้สมชื่อกับการมีแร่หายากที่มากที่สุดในแถบเอเชียนี่เลยประเทศไทยมีแร่ rare earth ที่มากที่สุดในแถบเอเชียนี้ต่อรองกับใครก็ไม่เป็น สุดท้ายเป็นยังไงอ่ะก็เหมือนหมาแต่วันนี้ยังดีเนี่ยที่หมาฟื้นน่ะก็เริ่มมันจะมาเป็นเป็นแมวแล้วตอนนี้เริ่มมาเป็นแมวแล้วเป็นแมวตัวเล็กๆแต่ใจถึงกล้าสู้แล้วถ้าเกิดจับมือกับจีนดีๆคุยกับเขาดีๆชวนมาลงทุนร่วมกันดีๆอย่างนี้นะกูบอกเลยไม่เกินสิบปีข้างหน้าประเทศไทยแม่งเวลาตดเบาๆปุ๊บเสียงแม่งก้องทั้งอาเซียนเลยคนที่จะกลัวเราก็คือสิงคโปร์สิงคโปร์อินโดนีเซียเนี่ยเขาจะกลัวเราถ้าเราแม่งมีแลนบิดเพราะแม่งนั่นหมายความว่าจีนจะไม่ง้อช่องแคบมาละกา นะครับ กองทัพภาคที่หนึ่งจะเป็นตัวชี้ขาดในสงครามครั้งนี้ถ้าแม่งยิงเข้าไปตูมเดียวปุ๊บเรียบร้อยทุกอย่างจบครับจบสนิทเลยฮุนเซนตกใจเลยบอกไม่นึกถึงนึกไม่ถึงว่าจะยิงกันตรงนั้นและเราก็กวาดให้เกลี้ยงถึงเวลาที่เราต้องกวาดหนองจานหนองหญ้าแก้วให้ราบคาบเอารถเก็บทุ่นระเบิดไปเก็บทั้งหมดส่วนปราสาทตาควายกองทัพภาคที่หนึ่งมึงไม่ต้องห่วงเพราะ เอฟ สิบหก เขาจะทำหน้าที่รับรองคราวนี้กองทัพเตรียมอย่างเดียวคือปูนขาวกองทัพเตรียมอย่างเดียวปูนขาวและให้เครื่องบินโรยปูนขาวลงมาดับกลิ่นศพทหารเขมรเพราะมันก็จะไม่เอากลับเหมือนเดิมจะเหมือนเดิมแล้วล่าสุดก็จะลากเราไปที่ ยู เอ็น เอส ซี ยู เอ็น เอส ซี ถ้าเราทำดีๆเอาไว้เราเกาะจีนไว้แน่นๆไว้รับรองจีนก็จะยกมือแต่ไม่ได้ยกมือสนับสนุนให้เราไปศาลโลกแต่จะยกมือห้ามห้าม ยู เอ็น เอส ซี เสนอความเห็นด้านอื่นมาจีนจะเป็นคนไก่เกลี่ยแล้วทุกอย่างก็จะจบลง ให้พี่น้องทุกคนจับตาดูกองทัพภาคที่หนึ่งในครั้งนี้ให้ดีอย่าปล่อยให้กองทัพภาคที่หนึ่งลอยนวลนะอย่าปล่อยให้ลอยนวลเพราะตรงนั้นนะคือจุดอ่อนคือไข่แดงของเขมรถ้าเกิดทัพภาคที่สองยิงกันตูมปุ๊บทัพภาคหนึ่งต้องเดินหน้าเลยไปทวงคืนห้าชีวิตคนไทยที่ตายอยู่ในเขมรแล้วอ้างว่าไปปราบสแกมเมอร์อ้างว่าไอ้ไอ้พวกตึกที่เป็นคาสิโนเป็นที่ทำการของ call center คุณไม่ต้องกลัวครับว่าอเมริกาจะมากระทืบเราถ้ามันจะมากระทืบเราเราตั้งคำถามว่าแล้วที่มึงไปยิงอิรักเนี่ยมึงเจอแล้วหรือยังอาวุธชีวภาพฝรั่งตอบไม่ได้อเมริกาบอกที่นี่ไอไม่เจอเลยแล้วที่มึงเจอเจออะไรผมเจอส้วมนี่มึงกำลังบอกว่าขี้คืออาวุธชีวภาพเหรอบอกแน่นอน ไม่งั้นจอมพลังจะเอาขี้มายิงใส่เขมรเหรอถ้าเราตีปอยเปตได้กระสุนนัดแรกลั่นเข้าไปในปอยเปตผมจะบอกให้เลยว่าฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต ป่วยทันทีป่วยและจะรู้เลยว่าตอนนี้ชิบหายแล้วเพราะนึกไม่ถึงว่าอะไรครับนึกไม่ถึงว่าจุดที่ไม่ได้รบกันเสือกมีการยิงกันเกิดขึ้นแล้วคนที่เปิดก็ประเทศไทยแล้วคุณไม่ต้องห่วงครับถ้าเราไปเจียเต้กับจีนเรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งไปเจียติ่มซำเจียเต้เจียติ่มซำเป็นยังไงครับพอถึงเวลาเข้าไปประชุมที่ ยู เอ็น เอส ซี ประธาน ยู เอ็น เอส ซี ก็จะถามคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติว่าเราเรื่องนี้จะทำตามคำขอของฮุนเซนไหมนะครับเขาก็จะต้องถามมติในที่ประชุมซึ่งที่ประชุมแน่นอนก็รู้อยู่ว่าจีนกับสหรัฐแต่เขาไม่ได้มองสหรัฐเขาจะมองจีนก่อนในฐานะพี่ใหญ่ของเขมรก็ก็ต้องดูเอ๊ะจีนเอาไงวะจีนอ่าเดี๋ยวดูเนี่ยเดี๋ยวดูแปะก่อนเนี่ยแปะเขาว่าไงอ่ะจีนบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเองท่านประธานไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะขอให้ทั้งหมดหยุดยิงจะขอให้หยุดยิงและเดี๋ยวเรามาประชุมกันในระหว่างนี้ให้เขายิงกันก่อนและเดี๋ยวเราเชิญนายกฮุนมาเน็ตเราเชิญเชิญนายกอนุทินมาคุยกันก่อนแต่ส่วนข้างหลังยิงกันไปก่อนนะยิงกันไปเรื่อยๆของยังเหลือเยอะยิงกันให้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันถามฮุนเซนเอายังไงอนุทินเอายังไงอนุทินบอกว่าผมจองไว้ที่หนึ่งต่อห้าหมื่นอย่างอื่นผมไม่คุย ถ้าอนุทินบอกผมยืนยันอยู่ที่หนึ่งต่อห้าหมื่นแล้วถ้าเกิดสมมติไอ้ฮุนเซนบอกไอ้ฮุนมาเน็ตบอกไอ้ผมมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามก็หนึ่งต่อสองแสนไงอนุทินบอกอ๋อ ขอบใจมากนะเราลืมไปเลย ฮัลโหลศรีศักดิ์เหรอไอ้ท่านศรีศักดิ์ไปประชุมคณะรัฐมนตรีเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีด่วนเลยอันนี้ผมอยู่ต่อหน้าเนี่ยรัฐมนตรีจีนกับคุณคุณมันเน็ตอยู่เนี่ยเออประชุมด่วนเลยอ่าแล้วเดี๋ยวคุณเรียกประชุมเสร็จคุณโทรเข้ามาหาผมอีกทีนะเดี๋ยวผมมีเรื่องจะประกาศพอคุยไปคุยมาสักพักศรีศักดิ์โทรเข้ามือถืออนุทินฮัลโหลอ่ะเปิด speakerphone เนี่ยเอ้ยผมนายกนะผมขอให้ทุกท่านลงมติยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วเดี๋ยวให้เรื่องนี้ศรีศักดิ์ไปประกาศที่ ยู เอ็น เลยไปทำเดี๋ยวนี้เลยแล้วแล้วก็วันสองวันเนี้ยนะครับยื่นไปที่ไอ้เลขาธิการสหประชาชาติว่าไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยเป็น เอ็ม โอ ยู ที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยเป็นการล่วงเลิกล่วงละเมิดพระราชอำนาจในหลวงของเราขอยกเลิกและเราเสียเปรียบด้วยเพราะว่า เอ็ม โอ ยู นี้ทำมาตั้งแต่ปีสองปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนะเราเสียเปรียบฉะนั้นตามกฎข้อบังคับของ ยู เอ็น บอกว่าถ้า เอ็ม โอ ยู ไหนเสียเปรียบให้ยกเลิกได้เอาตรงนี้เลยเอาแค่นี้แหละใครไม่เชื่อก็ปลดแม่งออกไปวางสาย อ่าคุณมาเน็ตผมยกเลิกแล้วนะคือบางครั้งคุณคุยกับโจรคุณก็ต้องทำตัวเป็นอันธพาล <coughs> คุณเข้าใจว่าถ้ามันเป็นโจรคุณก็ต้องทำตัวเป็นโจรไม่ใช่ว่าแม่งเป็นโจรแล้วมึงเป็นพระ อะไรก็หยวนอะไรก็โอเครับทราบอะไรก็อืมเดี๋ยวเราก็ค่อยอะไรก็ยอมวันนี้มึงคุยกับโจรมึงก็ต้องทำตัวเป็นโจรและเป็นอันธพาลด้วยเพราะโจรมันไม่สนวิธีการไงคุณเข้าใจว่าเวลาโจรมันอยากจะได้อะไรมันอยากจะมันทำทุกอย่างมันไม่สนวิธีการแค่มันต้องการที่สิ่งมันต้องการแล้วมันอยู่กับมันเท่านั้นเอง เราก็ต้องเป็นโจรกับมันกูเอาอย่างเงี้ยเฮียว่าไงล่ะเฮียผมจะเอาอย่างเงี้ย แล้วผมหยุดยิงเลยอ่าอ่าเฮียก็ถามแล้วเรื่องนี้ไอ้มึงเอาไงฮุนมาเน็ตฮุนมาเน็ตบอกผมไม่เอาเหมือนเดิมอะผมไม่ยอมยกเลิกอะก็เขาใช้สิทธิ์ยกเลิกอะถ้ามึงไม่ยกเลิกกูปล่อยยิงกันเลยนะมึงเอาไง แล้วถ้ามึงปกครองไม่ได้นะไอ้ฮุนมาเน็ตกูเปลี่ยนตัวนะ จีนตบโต๊ะไปตรงนี้อีกทีเดียวตอกหมุดไปอีกลูกเดียว ยังไงฮุนมาเน็ตก็ยอม เพราะเขาเลิกไม่ได้และคราวนี้เขมรไม่มีทางชนะเราผมบอกแล้วยังไงก็ไม่มีทางแล้วถ้าอเมริกาแม่งมีปัญหาบอกมึงไปถล่มในกรุงพนมเปญมึงไปมึงจะบ้าเหรอ บอกเอาแล้วมึงไปถล่มอิหร่านก็ก็อิหร่านเขามีอาวุธนิวเคลียร์แล้วมึงหาเจอไหมหาไม่เจอหรอกมันซ่อนเอาไว้เอาแล้วที่มึงทิ้งระเบิดลงไปแล้วคนตายไปเท่าไหร่ คือวันนี้ถ้าไทยเราแข็งขึ้นมาเนี่ยแม่งจบเพราะเขาเองก็ไม่อยากเสียประเทศไทยเขาไม่อยากเสียพันธมิตรอย่างไทยไปเพราะว่าถ้าเกิดเสียพันธมิตรอย่างไทยไปแน่นอนเลยทีนี้ทั้งไทยทั้งเขมรแม่งเป็นอะไรรัดกันชนอย่างดีเลย แล้วถามว่ามาเลเซียพร้อมกับเราไหมถ้ามาเลเซียคุยไม่รู้เรื่องก็โดนถล่มอีก เปิดศึกอีกถล่มแม่งเลยชอบใช่ไหมแบ่งแยกดินแดงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เอาแม่งต่ออีก